ว้าวอยู่บนชิงช้านะครับนุ่นมามีหน่อยมาดูมามีก่อนเดี๋ยวเราจะเข้าบ้านผีสิงนะพี่ฟินนะ พี่ฟินลงมาจากพี่ฟินแล้ว อุ้ยกระต่าย โอเคเอาตัวนะอันนี้เล่นอะไรพี่ฟิน อ๋อเล่นชิงช้าสวรรค์เนาะ อ้าว ไปไปป้าป้าพาไปป้าป้าพาไป น้องฟาเรียไม่กล้าขึ้นต้องให้ป้าป้าขึ้นด้วยเนาะอันเดี๋ยวป้าป้าต้องขึ้นกับน้องฟาเรียด้วยโอเค โอเค เอาไปเลย มาขึ้นด้วยมาขึ้นด้วย อ้าวน้องฟาเรียนั่งกับกากะน้องข้างมานั่งข้างโน้นมานั่งข้างโน้นคนเดียวลูกโอเค ตอนนี้เราก็ขึ้นแล้วนะครับว้าวอยู่บนชิงช้านะครับตอนนี้เราขึ้นบนชิงช้ากันแล้วนี่ให้เพื่อนๆดูนะเพื่อนๆดูเนาะนี่ตอนนี้ <coughs> โอ้เสียวจังเลย
เราขึ้นมาสูง
โอ้ โอ้สูงจริงๆเลยพี่ฟิน
พอเราลงอ่ะ
โอ้ยตื่นเต้นนะตื่นเต้นนะป๊าป๊า ดูครับทุกคนเพื่อนๆดูเลยเพื่อนๆนี่เพื่อนๆโอ
คน้ตกใจหมดเลยเขาหยุดนะคะ เพราะว่า
เขาหยุดมีคนขึ้นหรือคนลงก็ไม่รู้เนาะ
คนขึ้นค่ะ
น้องฟาเรียดีใจไหมได้ขึ้นแล้ว
ดีใจแต่ว่าเสียวมาก
ปัง
ดีใจแต่ว่าเสียวมาก
<laughs> ตอนนี้ป๊าป๊าก็ขาสั่นโอ้ยลงแล้วลงแล้วลงแล้วโอ้ย
แค่รอบนี้เราก็หยุด
ไม่ใช่ลูกมันน่าประมาณสัก 4-5 รอบอย่างน้อยๆลูก อย่างน้อยๆเราก็จะได้เสียวๆนู่นมามีหน่อยไปดูมามีก่อนเอ้
ไม่คือว่าแรงได้
โอ้ยตอนนี้เราขึ้นแล้วนะเราดูทุกคนทุกคนดูทุกคนดูนี่เรากำลังขึ้นนะเรากำลังขึ้นที่สูงเห็นไหมทุกคนทุกคนดู โอ้
ทุกคนเราเสียวมาก
นี่เราอยู่โอ้อยู่สูงกว่านู่นเมื่อกี้อีกนู่นเห็นไหมนู่น
ไหน
นู่นไงนู่นไง
เราอยู่สูงกว่าอะไรไหนๆเลยทุกคน
เราสูงกว่าที่เราไปกระโดดเล่นเมื่อกี้ไงพี่ฟิน
โอ้ใช่
ตอนนี้นะครับน้องฟาเรียกับพี่ฟินนะครับ กำลังนั่งลุ้นกันอยู่นะครับน้องฟาเรียยิ้มใหญ่เลยน้องฟาเรีย
รู้เลยรู้ที่รางวัลแล้วตะกี้
อ๋อที่เราเล่นตรงนู้นเมื่อกี้เหรอโนโนโน
ทีนั้นนึกว่าหลังคาตลอดเลยท้องฟ้า
โอ้โอ้ มีบ้านบอลเยอะมากเลยเนาะ ดนตรีก็มันสุดๆเลยเนาะ โอเคอันเดี๋ยวเรามาดูกันตอนลงดีกว่าเนาะ
ว่าพี่จะเป็นยังไงนะคะดูกัน
ตอนนี้น้องฟาเรียนั่งเงียบแล้วนะครับทุกคนเพื่อนๆน้องฟาเรียนั่งเงียบแล้วเพื่อนๆเพื่อนๆช่วยกำลังจะช่วยน้องฟาเรียหน่อยนะ <laughs> เดี๋ยวบอกเขาว่าเดี๋ยวพอดีกว่าเดี๋ยว
บอกน้องแบบนี้เลยมา
เนี่ยเดี๋ยวเราบอกกันเดี๋ยวลงไปรอบนี้แล้วเราบอกเขาว่าพอแล้วนะ
ก็ได้ค่ะแต่เราเพิ่งเล่นเมื่อกี้เองเนาะ
โอ้นานแล้วลูกนานแล้วดูเริ่มเสียวแล้วลูกเริ่มเยอะเกินไปแล้วลูก เนียนไว้ดู
เรากลัวแล้ว
นี่ โอเคโอเคน้องกลัวแล้วน้องกลัวแล้วโอเคครับ โอเคพอแล้ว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  พอแล้วลูกพอแล้วลูก ไม่ร้องไม่ร้องไม่ร้อง ไม่ร้องไม่ร้องไม่ร้อง โอเค เดี๋ยวเราจะเข้าบ้านผีสิงนะพี่ฟินนะเราดูรูปกันก่อนพี่ฟินโอ้
ขออะไร
ไหนร้องเพลงหน่อยร้องเพลงหน่อยบ้านผีสิงหน่อย
บ้านผีสิงจับเจ้าหญิง
<laughs> เอาไปยื่นใบให้เขาก่อนเดี๋ยวมีคิว เอาไปรอก่อนไปรอก่อนไป <coughs> อันนี้เราจะขึ้นบ้านผีสิงกันนะพี่ฟินเนาะขึ้นเลยพี่ฟินขึ้นเลย ไปสองคนเลยลูกโอ้ทุกคนตอนนี้เราจะเข้าบ้านผีสิงแล้วเรามากลางคืนแล้วเจอบ้านผีสิงแบบนี้พี่ฟินจะกลัวไหมโอ้ย ลุ้นจังเลยพี่ฟินลุ้นจังเลย
หลังเสียวหลัง
อะไรนะพี่ฟิน
เสียวหลังทุกคนพอเวลาแบบนี้หนูจะพูดแบบเสียงแบบนี้หน่อยนะคะทุกคนเพราะว่าหนู กลัวค่ะ
นี่นะครับโอ้ย โอ้ยมีเสียงกรี๊ดครับทุกคน มีเสียงกรี๊ดนะครับ โอ้ย พร้อมแล้วครับผมตื่นเต้นแล้วอุ้ยพี่ฟิน บ้าตื่นเต้นจัง เจอตัวแรกเลยพี่ฟินโอ้ยพี่ฟินมืดนะพี่ฟินเฮ้ย เฮ้ยพี่ฟินว้าว ไหนพี่ฟินมันพาไปไหนนี่พี่ฟินเฮ้ยไหนอะเฮ้ย
น่ากลัวแต่มันตกใจ
มันตกใจพี่ฟินโน่นมันมีแล้วพี่ฟิน
ไม่ตกใจเลย
เฮ้ยพี่ฟิน พี่ฟินลงมาไหนพี่ฟินแล้ว นี่พี่ฟินเฮ้ยเฮ้ยมันเกิดอะไรพี่ฟินโอ้ เฮ้ยพี่ฟินมันอยู่ไหนพี่ฟินมันอยู่ไหนมันอยู่ไหน เฮ้ย ว้าวว้าวว้าวมันคืออะไรมันใจหน้าพ่อ เฮ้ยเฮ้ยเต้นเฮ้ยเฮ้ยพี่ฟินพี่ฟินมันคืออะไรพี่ โอ้ ป๊าป๊าจะเยี่ยวแตกแล้วพี่ฟินพอแล้วไปป๊าป๊าไม่เล่นแล้วทีหลัง สนุกมากเลยพี่ฟินเนาะเฮ้ยตื่นเต้นมากเลยเดี๋ยวเพื่อนๆเนาะถ้าใครอยากมาเนาะก็มากันได้เลยเนาะ50 บาทเองต่อคนเนาะเพราะว่านี่จากกรุงเทพด้วยเนาะ โอเคพี่ฟินโอเคไหม อ้าว เอาได้แล้วเอาให้พี่ให้พี่เอา เอาพี่ฟินตักเลย อ๋อน้องของฟาเรียมาแล้วน้องฟาเรียมาแล้ว นู่นน้อง
ผมให้พี่ดีกว่าให้พี่
โอเค
เล่นยาก
โอเคไปเลยไหนดูดิ
ผมแถมให้อย่างเดียว40
โอ้
บาทให้3ลูกลูกละตัว
เฮ้ยเราเจออะไรเนี่ยลูก อุ้ยกระต่ายกระต่ายดอกเด็กดอกเด็กเนาะ
ตัวนี้
มันคือตัวอะไรเหรอลูกนี้
มันคือกระต่ายส่วนอันนี้ตัวอะไรก็ไม่รู้ที่มันบินได้
ฮะ มันดูแปลกจังเลยเนาะ โอ้พี่ฟินดูกระต่ายเยอะมากเลยพี่ฟิน
ได้ไหม
จับไม่ได้ลูกของเขาเดี๋ยวกระต่ายเขามองมือ โอ้
กระต่ายใช้เชือก
พี่ฟินพี่ฟินไอ้ระวังพี่ฟิน ตรงนี้5 ดอก 20พี่ฟินเนาะเดี๋ยวพี่ฟิน
20ค่ะ
โอเคพี่ฟินจะลองปาเลยอ้าวพี่ฟิน
ต้นละตัวชุดละรางวัลเลยครับ20 บาทครับ
เลยเลย อ้าว
ดอกแรกก็โดนไม้แล้ว
อ้าว
ยังไม่โดนโป่งเลยอีก3 ดอกอีก3 ดอก
ให้น้องดอกให้น้องดอก
ปลาโป่งก่อนนะน้อง 5 ดอกครับ
ให้น้องดอก
แต่5 ดอกแจกตัวใหญ่เลยไปเลย
เอาเพียงเลยเพียงเลยเอา
5 ดอก20 บาทครับแต่5 ดอกแจกตัวใหญ่ครับผม
เอา
ไปดอกนึง
ได้2 ดอก
5 ดอกนะ
ครับผม
สำหรับวันนี้นะคะก็คือสนุกมากเลยได้ทั้งของเล่นได้ทั้งกระเป๋าอะไรเยอะแยะเลยนะคะ
ไปบ้านผีสิงมาด้วยเนาะโอ้มีบ้านผีสิงมีบ้านบอลมีอะไรทุกอย่างเลยวันนี้คุ้มมากเลยวันนี้ที่มาเนาะ
ถ้าใครนะคะชอบคลิปนี้ก็ บ้านของวัวบ้านพี่จี
อ๋อน้องกลัวบ้านผีสิงเหรอลูกโอ้น้องฟาเดียกลัวบ้านผีสิงเนาะ
ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะก็
สงสารน้องฟาเดียมากเลยเนาะทุกคนเนาะน้องฟาเดียนั่งดูรูปน้องฟาเดียก็กลัวเนาะ
สำหรับคลิปนี้นะคะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิป ฟีนฟาร์ แฟมิลี่นะคะ
โอเคครับ
สำหรับวันนี้ไปก่อนค่ะ bye.